ดูกีฬาดีๆกับ Dee TV สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับแฟนๆกีฬาอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่แอดมินห่างหายไปจากช่องสักพัก แต่เป็นการห่างหายแค่การทำคลิปเท่านั้นนะคะ ส่วนตัวแล้วไม่ได้ห่างหายไปจากการติดตามข่าวสาร และการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่างๆเลย โดยหลังจากเกิดการระบาดของไวรัสโควิด -19 ก็ส่งผลให้วงการกีฬาทั้งในประเทศและก็ทั่วโลกเลยค่ะ เปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของการเข้าชมในสนามนะคะ บางรายการมีการยกเลิก บางรายการมีการเลื่อนการแข่งขัน หรือบางรายการที่กลับลงมาแข่งขันเนี่ยก็มีการกำหนดในการเข้าชม แต่อย่างไรก็ตามค่ะ หลังจากที่สถานการณ์เริ่มคลี่คลาย หลายชนิดกีฬาก็ได้กลับมาลงแข่งขันอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บอล CP Thailand League ฤดูกาลปี 2020 ที่จบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ไปเป็นที่เรียบร้อย และอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่กลับมาแข่งขันในฤดูกาลนี้ก็คือตะกร้อไทยแลนด์ลีกฤดูกาลปี 2020 ค่ะ โดยตะกร้อไทยแลนด์ลีกฤดูกาลนี้นะคะ ได้ทำการแข่งขันสัปดาห์แรกไปเมื่อช่วงกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา และในคลิปนี้ค่ะ Dee TV จะมาอัปเดตข่าวสารการแข่งขัน ล่าสุดแบบรวบรัดมัดรวม รวบตึงให้แฟนๆตะกร้อเพื่อเป็นข้อมูล เตรียมเชียร์ทีมโปรดได้ในสัปดาห์ต่อๆไปจนจบฤดูกาลค่ะ ในฤดูกาลนี้นะคะ มีการแข่งขันทั้งสิ้น 72 นัดค่ะ โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็น 18 สัปดาห์นะคะ และมี 9 ทีมตะกร้อจากทั่วประเทศเข้าร่วมชิงชัยค่ะ โดยทั้ง 9 ทีมนะคะ ประกอบไปด้วยทีมที่ 1 ค่ะ ประทุมธานี มากับฉายาอินทรีเจ้าเวหาค่ะ ทีมที่ 2 อำนาจเจริญ หรือวานอนพิฆาตนะคะ ทีมที่ 3 ค่ะ นครปฐมฉายา หมูป่าเขี้ยวตัน ทีมที่ 4 ค่ะ พิษณุโลก สิงห์ไก่ชน ทีมที่ 5 ศรีสะเกษฉายา เป็ดสายฟ้า ทีมที่ 6 ค่ะ แพร่ ฉายาพระยาไก่ ทีมที่ 7 ชลบุรี สิงห์บูรพา ทีมที่ 8 ค่ะ ไทยเลย หรือปลาบึกพิฆาต และทีมน้องใหม่สำหรับฤดูกาลนี้ค่ะ ชัยภูมิ ได้ฉายาว่ากระเรียนพิฆาต การแข่งขันก็ดำเนินมาถึงสัปดาห์ที่ 10 นะคะ ก็ถือว่าเป็นเริ่มต้นของเลกที่ 2 นะคะ เมื่อวันที่ 17 และ 18 ตุลาคมค่ะ เป็นการแข่งขันในสัปดาห์ที่ 10 เราจะไปอัปเดตข้อมูลการแข่งขันกันนิดนึงค่ะ โดยในวันเสาร์ที่ 17 ตุลาคม 2563 ค่ะ มีการแข่งขันทั้งหมด 2 คู่ด้วยกัน คู่แรกระหว่างพิษณุโลกลงสนามพบกับจังหวัดแพร่ค่ะ ก่อนลงสนามค่ะ พิษณุโลกมีคะแนนเป็นอันดับที่ 5 ส่วนทีมจังหวัดแพร่นั้นอยู่ในอันดับที่ 8 ของตารางคะแนนล่าสุด ผลการแข่งขันทีมกพิษณุโลกนะคะ ชนะทีมกจังหวัดแพร่ค่ะ 2-0 เซต ด้วยคะแนน 21-12 และ 21-15 ทีมขอพิษณุโลกก็ยังเป็นฝ่ายชนะทีมขอของจังหวัดแพร่ไป 2-1 เซตค่ะ ด้วยคะแนน 21-16 13-21 และ 21-12 สรุปผลการแข่งขันนะคะ ทีมสิงห์ไก่ชน พิษณุโลกจึงเก็บ 2 คะแนนเต็มจากการแข่งขันนัดนี้ มาถึงการแข่งขันอีกหนึ่งคู่ในวันเดียวกันค่ะเป็นการลงสนามระหว่างผู้นำของตารางคะแนนสูงสุดก็คืออินซีเจ้าเวหาปทุมธานีลงสนามพบกับอำนาจเจริญหรือชายาวานอนพิฆาตผลการแข่งขันค่ะทีมกอของปทุมธานีเป็นฝ่ายเอาชนะทีมอำนาจเจริญไป 2-0 เซตด้วยคะแนน 21-19 และ 21-16 ส่วนทีมขอค่ะปทุมธานีเป็นฝ่ายพ่ายให้กับอำนาจเจริญไป 0-2 เซตด้วยคะแนน 15-21 และ 13-21 ดังนั้นทั้งสองทีมจึงเสมอกัน 1-1 ทีมค่ะแบ่งกันไปคนละ 1 คะแนน การแข่งขันในวันที่ 18 ตุลาคม 2563 ค่ะในวันนี้มีการแข่งขัน 2 คู่ด้วยกันคู่แรกเป็นการลงสนามของทีมศรีสะเกษอันดับ 4 ของตารางคะแนนล่าสุดค่ะลงสนามพบกับจังหวัดนครปฐมค่ะซึ่งอยู่ในอันดับที่ 2 ของตารางคะแนนด้วยผลการแข่งขันค่ะทีมกศรีสะเกษเป็นฝ่ายพ่ายให้กับนครปฐมค่ะ 0-2 เซตด้วยสกอร์ 9-21 และ 14-21 ค่ะทีมขอค่ะศรีสะเกษเป็นฝ่ายเอาชนะนครปฐมบ้างค่ะ 2-0 เซตด้วยสกอร์ 21-16 และ 21-14 ดังนั้นทั้งสองทีมค่ะจึงแบ่งคะแนนกันไปทีมละ 1 คะแนนจากการแข่งขันนัดนี้ มาถึงการแข่งขันคู่สุดท้ายประจำสัปดาห์ที่ 10 ค่ะโดยเป็นการแข่งขันระหว่างทีมไทยเลยลงสนามพบกับทีมชลบุรีผลการแข่งขันทีมกอไทยเลยพ่ายให้กับชลบุรีไป 0-2 เซตด้วยสกอร์ 14-21 และ 16-21 ทีมขอค่ะไทยเลยก็พ่ายให้กับชลบุรีไปอีก 1-2 เซตค่ะด้วยสกอร์ 18-21 21-11 และ 18-21 จบการแข่งขันชลบุรีหรือสิงห์บุรพาจึงเป็นฝ่ายเอาชนะไทยเลยไป 2-0 ทีมเก็บคะแนนเพิ่มไป 2 คะแนนเต็มจากการแข่งขันนัดนี้ จบการแข่งขันไปแล้ว 10 สัปดาห์ค่ะเราไปดูตารางคะแนนหลังจบการแข่งขันกันค่ะว่าใครเป็นผู้นำนะคะอันดับที่ 1 ค่ะอินซีเจ้าเวหาปทุมธานีมี 14 คะแนนจากการแข่งขัน 9 นัดเท่ากันเลยนะคะกับหมูป่าเขี้ยวตันนครปฐมแข่ง 9 นัดมี 14 คะแนนต่างกันที่จำนวนการแพ้ชนะเป็นเซตนะคะที่ต่างกันปทุมธานีจะดีกว่าค่ะตามมาด้วยอันดับที่ 3 ค่ะอำนาจเจริญวานอนพิฆาตนะคะ 9 นัดทำได้ 12 คะแนนค่ะอันดับที่ 4 สิงห์ไก่ชนพิษณุโลกค่ะ 9 นัดทำได้ 10 คะแนนเป็ดสายฟ้าตามมาเป็นอันดับที่ 5 ค่ะ 9 คะแนนจาก 9 นัดนะคะอันดับที่ 6 ค่ะสิงห์บุรพาชลบุรีมี 8 คะแนนจาก 9 นัดค่ะอันดับที่ 7 ค่ะ เลยนะคะไทยเลยปลาบึกพิฆาตค่ะ 9 นัดทำได้ 7 คะแนนค่ะอันดับที่ 8 พญาไก่จังหวัดแพร่นะคะมี 6 คะแนนจาก 9 นัดค่ะชัยภูมิน้องใหม่ในฤดูกาลนี้นะคะต้องส่งกำลังใจเชียร์มากๆหน่อยนะคะสำหรับแฟนชัยภูมินะคะ แข่ง8 นัดนะคะยังไม่มีคะแนนค่ะ และสำหรับแฟนๆตะกร้อที่รอส่งกำลังใจเชียร์ทีมรักทีมโปรดนะคะ อย่าลืมติดตามตารางการแข่งขันสัปดาห์ที่ 11 พร้อมทั้งอัปเดตข่าวสารตลอดฤดูกาลได้ที่ช่อง Dee TV เช่นเคย หากท่านผู้ชมชอบวิดีโอคอนเทนต์ของเรานะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และพบกันใหม่คลิปหน้า Dee TV สวัสดีค่ะ